สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง Keanchanda Family สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพบกันในซีรีส์ใหม่ ของเกมล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไป ได้แก่เกม pal world สำหรับซีรีส์นี้นะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับตัว ARK นะครับ ผสมกับโปเกมอน ที่ตัวเอกของเรื่องนะครับ ต้องมีหน้าที่ในการตามจับโปเกมอนสายพันธุ์ต่างๆ เรื่องราวจะน่าสนุก แฟนตาซี ตื่นเต้น เร้าใจขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลย เย้ โอเค สำหรับซีรีส์นี้นะครับ เราจะเล่นเป็นตัวน้องผู้หญิงนะครับ ชื่อว่าทิวาวานะ โอเค ผมสีม่วงสวยงาม ถือว่ากราฟิกใช้ได้นะครับเกมนี้ สวยงามแฟนตาซีมากๆเลยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย จุด spawn จุดแรกนะครับ Wild Sweet Hill นะครับ เริ่มต้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปที่เสาวาร์ปอันนี้ก่อนนะครับ เปิดเสาวาร์ปก่อน โอเค ไว้สำหรับ Fast Travel นะครับ แล้วก็มาคุยกับนักเดินทางครับผม เราก็จะได้ไม้มา 10 อันนะครับ แล้วก็สามารถเก็บพวกไม้พวกหินเนี่ยตามพื้นได้นะครับ เริ่มต้นมานี่เราก็เก็บทั้งหินและไม้เนี่ยตามพื้น โอ้ยโอ้ยช้างช้างช้าง โอ้ย สวยงามครับ แฟนตาซีมากเลยนะครับเกมนี้นะ แต่ว่าเลเวลมันยังสูงนะครับ ช้างที่เรายังไม่สามารถจับมันได้นะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเก็บไม้เก็บหินตามพื้นไปก่อน แล้วก็สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง craft โต๊ะ workbench ก่อนนะครับ เพื่อใช้ทำขวาน ใช้ทำอาวุธสำหรับฟาร์มของฟาร์มไม้ฟาร์มหินนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไล่เรียงไปก่อน โอเคครับ ก็มีตัวคล้ายๆ engram มานะครับ ให้เรียนรู้ เราก็เลือกเรียนไปเฉพาะส่วนที่เราต้องการจะใช้ก่อนนะครับ ไล่เรียงไปก่อนนะครับ โต๊ะ repair ก็ foundation อะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียนรู้ อันนี้เป็นตัวโปเกมอนที่เราพบเจอตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเกมมานะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราสร้าง workbench อันนี้ก่อน โอเคครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำของสิ่งแรกมาก่อนครับ pickaxe ก่อนครับ เกมมันดู ภาพมันดูน่าเล่นนะครับ ภาพมันดูสวยงามดีนะครับ โอเค ได้ pickaxe มาแล้วครับ ก็ เดี๋ยวก็เตรียมตัวไปฟาร์มครับ อ่ะ อันนี้เรา craft wooden club มาด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับจับโปเกมอนนะ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มต้นเนี่ยต้องจับโปเกมอนที่มันสามารถช่วยเราทำงานได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา นี่ครับ ฟาร์มหินก่อนครับ ไป ตามสไตล์เกม Survival นะครับ ฟาร์มไม้ครับ ไป โอเค แล้วก็ฟาร์มแร่ครับ อันนี้เป็นแร่ที่เราใช้สำหรับทำโปเกบอลนะครับ หรือ Pal Sphere นะ โอเค ไป ไล่เก็บครับ ไล่เก็บไปก่อนช่วงต้นเกมนะครับ ก็ฟาร์มของที่มันจำเป็นไปก่อนครับ โอเคครับ เก็บไป อันนี้เป็น fragment ที่เอาไปทำตัวโปเกบอลนะ อ่ะ ตรงนั้นมีหีบสมบัติครับ อันนี้น่าจะเปิดได้เลยไม่ต้องใช้กุญแจนะ โอเค ไปครับ ต่อไป โอเค เกมนี้เราสามารถปีนขึ้นหน้าผาได้ด้วยนะครับ มา ก็ต้องคอยดู stamina เราด้วยนะครับ ว่าช่วงแรก stamina เรายังน้อยอาจจะปีนได้ไม่สูงมากนะ โอเค เดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะสามารถจับโปเกมอนตัวแรกได้หรือเปล่า โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวตีให้น้องเริ่มอ่อนแอก่อนนะครับ แล้วก็จับเลย โอเค ตัวนี้ 100% ไม่มีปัญหาครับ มา สัตว์ตัวแรกมาแล้วครับ กุ๊กไก่น้อย เอุ้ย มีเจ้าช้างนี่อยู่ตรงโต๊ะ workbench เราเลยนะครับ แต่มันถ้าเราไม่ได้ทำอะไรมันก็จะไม่ทำอะไรเรานะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะ โอเค เดี๋ยวเรา craft Pal Spear มา ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ 2 ลูกมา เดี๋ยวเราจะไปจับสัตว์ต่อนะครับ เริ่มต้นนี่การจับตัวโปเกมอนพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม EXP เราได้ดีนะครับ จะทำให้เลเวลเราขึ้นไวน้องแกะมาตัวที่2มาครับ พวกนี้ตัวเลเวลต่ำครับเลเวล2เอง น่าจะไม่มีปัญหา 100% ครับ เรียบร้อย อ้าวไม่โดน ขอไม่โดนครับ อีกทีนี้ เรียบร้อยครับ มา โอเคได้2ตัวแล้วครับ ไป ตอนช่วงนี้ก็ต้องเดินสำรวจไปก่อนนะครับหาที่สำหรับทำฐานทัพเราก่อนนะ ต้องเป็นจุดลานกว้างๆนะครับ จะได้ นี่ได้สะดวกเมื่อกี้เจ้าตัวช้างตัวนี้นะ โอเคครับ นี่ได้เจ้าแกะกับเจ้าไก่มาแล้ว โอเค อีกสักตัวครับไก่ เราสามารถจับ ได้ ถึง10ตัวนะครับ ซึ่ง ในตัว ที่เราจับมาเนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่ม EXP ได้ดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจับเจ้าตัวอันนั้นก่อนครับผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อตัวอะไรนะ แมวมั้งน่าจะเป็นแมวหรือเปล่า ตัวนี้ช่วยเรา ในการฟาร์มได้ดีนะครับตัวนี้นี่จำเป็นต้องมี มา สบายครับจับง่ายครับพวกเลเวลต่ำๆพวกนี้3ตัวแล้วครับ ได้พวกนี้ครบเดี๋ยวเราน่าจะหาที่ทำบ้านได้แล้วนะครับเดี๋ยวหาที่ทำบ้านกันดีกว่า ลานตรงนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะ น่าจะเหมาะกับการสร้างบ้านอยู่เลยครับ โอเค มา เราวาง pal block กันเลยนะครับ อันนี้เป็น เหมือน จุดศูนย์กลางของบ้านเรานะครับเพราะมันจะมี barrier ด้วยแล้วก็เราสามารถเอาโปเกมอนเนี่ยมาใส่เก็บไว้ในนี้นะครับ รวมไปถึงสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับโปเกมอนเราได้ด้วยนะครับ จริงๆก็คือเจ้าตัวเขาเรียกว่าตัวพอลนะพอล ฟื้นฟูพลังของพอลแต่ละชนิดได้ด้วยนะครับ นี้เราสามารถเอาน้องมา ใส่ในนี้เพื่อให้ น้องช่วยฟาร์มของให้กับเราได้นะครับในบ้านเรานะโอเคไปแล้วฟาร์มหินเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็เรียน engram ในส่วนที่เหลือนะครับพวกธนูนะครับเตียงสัตว์ ชุดอุปกรณ์ในการ repair นะครับแล้วก็เสื้อผ้านะนี่ผู้จำเป็นหอกครับ แล้วก็ barrier ครับ เอ้ยผมดูเรียนรู้แคมป์ไฟดีกว่าไม่เป็นไรหรอก โอเค นะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับเราก็สามารถ ให้อาหารน้องได้นะโอเคน้องก็จะมาทำตัวน่ารักใส่เรานะ ฟีดให้อาหารหน่อย กินอะไรผลไม้ไป โอเค นี่มาแล้ว ทำงานเหนื่อยๆเราก็ให้อาหาร เพิ่มความสนิทสนมนะครับระหว่างเรากับเจ้าสัตว์เลี้ยงนะน่ารักเกมมันเป็นเกมสายแบ๊วเนาะน่ารักดิ มา พอตกกลางคืนครับเราก็มันจะมืดพอสมควรนะครับก็เดี๋ยว เราทำแคมป์ไฟนิดนึง อันนี้นอกจากให้แสงสว่างครับให้ความอบอุ่นแล้วก็สามารถทำอาหารให้เราได้ด้วยนะ ในเกมนี้นะครับช่วงกลางคืนนี้ถ้าเราไม่มีแคมป์ไฟนี่อากาศจะเย็นมากนะครับแล้วเราก็จะหนาวนะ พลังชีวิตเราก็จะลด โอเค ทำอาหารก่อนเลยครับ โอ้โห cooking หน่อย cooking หน่อย โอเคเรียบร้อยเช้าวันถัดมา สิ่งจำเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับคือ การ เราต้องอัพเลเวลของฐานทัพแล้วด้วยตอนนี้ผมอัพมาเป็นเลเวล2แล้วนะครับก็เราสามารถเอาตัว Pal เนี่ยมาทำงานในบ้านเราเพิ่มได้เป็น2ตัวแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะ เอาตัวมาใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับเป็น2ตัว โอเคใส่เพิ่มเข้ามาโอเคครับมีน้องได้ ทำช่วยงานในบ้านเราได้2ตัวแล้วโอเค ตอนนี้เรายังขาดที่นอนของพอเราไม่ได้นะครับ เรายังขาดของอยู่ โอเคเดี๋ยวเสื้อผ้าเราขาดตัว ผ้านี้อีก1ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราคราฟเพิ่มเลยเราต้องใส่หาเสื้อผ้าใส่ก่อน น้องจะมาช่วยเราทำด้วยนะครับ ตัวพอที่อยู่ในบ้านเรานะครับ มันสามารถมาช่วยเราตัวไหนที่มีความสามารถในงานด้านงานฝีมือนะที่เป็นลูกมือนะครับก็คือเวลาเรา คราฟของคราฟอะไรพวกนี้ เจ้าสัตว์เลี้ยงเรามันก็จะมาช่วยด้วยนะครับ เราได้ชุดมันแล้วเรียบร้อยโอ้ยสวยงามเลยสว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 ย ชอบความแฟนตาซีของเกมนี้มากๆเลยครับ โอเคโอเคสวยงามสวยงาม โอ้น้อง drop อะไรไว้ เกมนี้ยังเป็นเกมใหม่มากสำหรับผมนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาศึกษาสักระยะหนึ่งครับนี่ก็เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นนะครับ โอเคเราสามารถอัพเป็นเลเวล3ได้แล้วนะครับสำหรับบ้านเรานะ อันนี้นะครับการอัพ status พวกอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้เลเวลเราเนี่ยไปไวมากในช่วงแรกนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับสำหรับการตามจับตัวพอในระดับสูงๆนะ โอเคน้องไก่น้องไก่ ให้อาหารหน่อย ปั๊บ มา โอ้โหดูครับ มันแฟนตาซีจัดๆเลย สวยงามน่ารักสวยงามน่ารักครับ น่ารักน่ารักน่ารัก โอเคครับก็สำหรับ EP นี้ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Keanchanda Family ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกัน EP ถัดไปครับผมสวัสดีครับ